สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่อ่าสิบหก พฤษภาคมนะฮะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรนะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะวันนี้ ก็ถ้าเกิดดูวิดีโอเมื่อวานจนจบก็อาจจะเห็นนะฮะ ว่า <laughs> ว่าว่าเมื่อวานผมทำงานจนแปดโมงเช้านะฮะ เออ เกือบแปดโมงเช้า เจ็ดโมงครึ่ง เออ อืม ทำงานยันตอนนั้นนะฮะ ผมก็เลยตื่นซะตอนเย็นเลยนะฮะวันนี้ <laughs> พยายามตื่นแล้วนะ พยายามตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อที่ตื่นมาก่อนแล้วนะ แต่ว่ามันลุกไม่ไหวนะฮะ มันง่วงไง เพิ่งจะใช้สมองมาเยอะ เยอะแยะมากเกินไป แล้วก็นอนช้าขนาดนั้น แล้วก็จะให้ลุกขึ้นมามันก็ เออ หัวมันตึ๊บนะฮะ มันไม่สามารถลุกขึ้นมาได้นะฮะ ก็เลย ก็เลยตื่นเย็นนิดหน่อย วันนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมา ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้อะไร ก็กิน กินข้าวกินอะไรไปนะ แม่ซื้อปลาดุกผัดพริก ราดพริก อะไรไม่รู้ มันเรียกอะไรไม่รู้ มา มาให้กิน ผมก็กินไปนะ แล้วก็ แล้วก็สั่งคอหมูย่างมา นั่นแหละ กินข้าวสองมื้อนะฮะ ผมไม่เคย ผมช่วงนี้ผม ผม ผมว่าผมไม่ได้กินข้าวสามมื้อมา เป็นเดือนแล้วมั้ง <laughs> เพราะว่าปกติผมจะกินข้าวแค่สองมื้อไง คือตอนตื่นแล้วก็ตอน อีกไหนสักตอนหนึ่งตอนเย็นมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เพื่อที่จะได้มีหิวนะฮะ แต่เอาจริงๆถ้าเกิดผมกินข้าวสามมื้อทุกวัน ผมว่าผมว่าน้ำหนักผมมันขึ้น ขึ้นแบบมากกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าดูดิ ตอนนี้ผมก็มีพุงอยู่แล้วนะจริงๆอะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดผมกิน กินอะไรเยอะกว่านี้ ผมว่าพุงผมน่าจะเยอะขึ้นนะ เพราะช่วงนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ อ่า ขยับตัว ไม่ได้ขยับร่างกายอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้เดินออกไปไหนนะ เพราะว่ามึงจะให้กูเดินไปไหน เดินไปทำอะไร ข้างนอกก็ ข้างนอกก็มอก็ไม่ได้เปิด เอ่อ มอไม่ได้เปิด ร้านแถวนี้ก็ไม่ได้เปิด ร้านแถวนี้ก็กินหมดแล้ว แล้วก็บางร้านก็ไม่ได้เปิด เพราะว่ามอไม่เปิดไง นักศึกษาไม่อยู่เขาก็ปิดกันนะฮะ บางร้าน เออ มันก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหน ไม่ได้ออกทำอะไรแถวนี้นะฮะ แล้วว่าช่วงนี้มัน มีหลายอย่างให้ทำไง แต่อย่างเช่นไอ้งานเมื่อวานเนี่ยนะฮะ ไอ้งานเมื่อวานนี้แล้วก็ยังต้องมีตัดต่อวิดีโออีก ยังตัดต่อไม่เสร็จนะฮะ ตอนนี้ก็ผมก็ตัดต่อไปเยอะแล้วแหละ ยันจบเดือนมีนานะฮะ แต่ว่ายังเหลือของเดือนเมษา แล้วก็เนี่ยมันถึงเดือนพฤษภามาถึงตอนนั้น เออ ก็ครึ่งเดือนพฤษภาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เออ เออ ผมว่าก็นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยววันไหนจะต้อง ก็ต้องเริ่มตัดต่อไอ้ vlog ของเดือนเมษาแล้วนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มาถึงแล้วแหละ ตอนนี้ ตอนนี้มันอัพโหลดถึงเดือนกุมภาแล้วมั้ง เออ ประมาณเดือนกุมภาแล้ว เมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลยนะฮะ เมื่อเช้าก่อนนอนนะ ตอนเจ็ดโมงเช้านะ ยังเห็นอยู่แล้วว่ามันเพิ่งจะอัพโหลดไอ้คลิปที่ผมไปเมืองกาญมาไอ้สี่สิบห้านาทีนั่นนะ เออ นั่นแหละฮะ อืม ก็เดี๋ยวต้องรีบตัดต่อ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 ไปนะฮะ เพื่อที่จะได้ มาให้ถึงอนาคตสักทีนะ ไม่ใช่มาให้ถึงปัจจุบันสักทีนะฮะ ก็ช่วงนี้มันมีคนดูอยู่แล้ว ไม่รู้พวกพวกคนดูมาจากไหนกันวะ เพราะว่า เห็นคนกด Subscribe มัน มันเพิ่มเพิ่มขึ้นนะ เออ เมื่อ เมื่อสองสามวันก่อนมียี่สิบเอ็ดคนว่าเมื่อ เอ่อเมื่อวานมียี่สิบสองคนวันนี้มียี่สิบสามคน ไม่ได้เช็คอีกตอนนี้มียี่สิบสี่อย่าง <laughs> แต่แบบมันแบบมันมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะเลยนะแต่มันเพิ่มไงมันเพิ่มไงมาจากไหนอ่ะคือคือคนเขาสนใจคอนเทนต์ผมกันเนี่ยแหละฮะแบบผมนอนพูดแบบนี้ <laughs> พูดให้ตัวเองฟังอ่ะแต่ ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดคนดูชอบฟังผมพูดก็ ก็ฟังได้นะฮะ <laughs> ก็ดีใจเหมือนกันนะเพราะว่าเออนั่นก็หมายความว่าการที่ผมพูดนี้มัน entertaining สำหรับผู้คนนะฮะเออ เออนั่นแหละวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วนะฮะอาบน้ำมันเรียบร้อยทุยอาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะฮะเออพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เออมันจะมีเหี้ยอะไรให้กูถ่ายอะไรบ้างวะกูอยากจะถ่ายจ้าแต่มันก็มันก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรไง <laughs> ชีวิตของเรามันต้องมีบางช่วงนะฮะที่มันน่าเบื่อและซ้ำไปซ้ำมานะฮะเพราะว่าคนมันเป็นอย่างนี้แหละชีวิตเราเออมันก็มันจะมีแค่บางช่วงนั่นแหละที่จะ interesting นะฮะที่แบบมันจะ น่าสนใจนะฮะที่เพราะว่าชีวิตของเราประจำวันเนี่ย ปกติมันก็แบบ ตื่นหมายถึงว่าคนปกตินะผมไม่ใช่คนปกตินะคนปกติเขาจะแบบตื่นกินข้าวอ่าอาบน้ำ ขับรถไปทำงาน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 กินข้าวกินข้าวพักพักตอนเที่ยงกินข้าวแล้วก็ ทำงานทำงานต่อแล้วหลังจากนั้นก็ เอ่อเลิกงานหาหาซื้อข้าวกลับบ้าน เอ่อทำงานทำงานอะไรต่อถ้าเกิดเหลืองานจากจากอ่าบริษัทเลยแบบนี้แล้วก็นอนนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกวันแล้วเป็นเอ่อ cycle นะฮะ cycle ของมนุษย์เงินเดือนนะฮะที่ทำงานตอนตั้งแต่แปดโมงยันหกโมงเย็นนะฮะ เฮ้ยหรือว่าแปดโมงเย็นห้าโมงสี่โมงไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่พนักงานบริษัทแล้วก็ไม่ได้มีความฝันที่อยากจะเป็นพนักงานบริษัทด้วยนะฮะ <laughs> ผมอาจจะไปเป็นไอ้ อะไรวะ นักมันเรียกอะไรนะ ไอ้เหี้ยข้าราชการใช่ข้าราชการอะไรอะ หน่วยกระทรวงต่างประเทศอะไรเงี้ยครับผมก็พูดหลายรอบแล้วเออเดี๋ยวต้องเออผมยังต้องมีนี่นะเดี๋ยวต้องอ่านหนังสืออะไรเพื่อที่จะได้ไปสอบใบกพเดือนมีนานะฮะยิ่งยิ่งถ้าเกิดเอ่อผมไม่ต้องถ้าเกิดรัฐบาลเขาได้แล้วผมไม่ต้องไปทหารแล้วก็ก็แบบมันก็จะได้ไปหางานได้เลยนะฮะ ก็ไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะติดทหารแล้วแหละเพราะว่าเออก็อยากจะไปทำงานสักทีนะ อยากจะมีงานจะได้ทำงานได้นะผมจะได้ไม่ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งมาอยู่ที่ ที่ร้านนี้แล้วแล้วรู้สึกมันเป็นไอ้กาวฝากนั่งนั่งเกาะแม่กินอะไรอย่างเงี้ยนะอยากไปทำงานไงแต่ตอนนี้มันยังหาไม่ได้ทำไงวะ <laughs> เออมันไม่ใช่ความผิดของผมนะฮะแต่มันก็เป็นความผิดของผมนะที่แม่งที่กูไม่เรียนรอดอตั้งแต่แรกอะ <laughs> เออนั่นแหละเดี๋ยวพูดที่อะไรเยอะวะเดี๋ยวกูไปนอนแล้วนะฮะถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ